แม ja, hey, ่สบายใจด้วยอย่าอันนั่งนิ่งจะให้มันไปเบยให้มันแห้งนนะเบยเลแห้งเบื่อ็แต่ว่ามันเหนอยตัวพัดลมก็ยังครยปรมาตั้งข้าชั่วโมงพวกวะห่างข้างกวาวากับแม่หมู่ยู่หมือนกันน

บอกเข้าใจเบอกเข้าใจเจ้าท่าวนวนืะนิ่งบอเป็นนะเป็นอย่างนี้บอกเข้าใจเอาอันอยูบอเป็นบอเป็นยังดอกหาผู้มาซีซังอยู่นะอือเราเดินก็เงื่อดี่เนี้ออกข้องกลังตรงนี้เอาเอาเอาแบอู้อ้าวอ้าวเอาที่เธอสบายใจอย่าให้นอกล้บกันนอกรอบนี้ไปไว้ห้องรวมนะอ๋ออย่างอเก่งเลย เอาเด้อรั่นเองเงนนอกรอบนี้ไปไว้ห้องรวมคนเนาะใคยว่างยุบอ่ฮะมเช้ามึงเช้าจ่ายเงิกินยบอ่มเพอาะวิตามินบ้นะไปร่างนะพอไปร่างกลับมาจ่ายยาขาไปก็เขาพูโทรมาเลยชี้มงกี้ยังมันบอกชี้มงเลยว่าเดี๋ยวนี่ขิดไม่กี่เมื่อกี้ยุมันก็โอมมากเลยเะเออขขบคุณคเฟ อายากระเขาห่วงนะเน่ยเขาห่วงนะกระโถยตะโวกมันไหลประสาดยังหวุนไวอยู่อืมเวลาเขาอีใสใจขึ้นมาพัดลำคาญขึ้นมาอีกเวลาเขาเมินบเ่เฉยอีกก็พัดปะเอ้ยอีกเอ้ย,อย,อยนางงามเนี้ยนี่นะท่านอรอบนี้พวฟังท่านลั่นนี่นะสีบอกเอาเข้าห้องเลยสีเอาไว้ห้องรวมอืมนั่นนั่นมันต้องมาเสี่ยงอ้อยพวกฟังนะ บ่กฮักเจ้าของบ่เบิ่งเจ้าของอะ่ะบะเบิ่งหันยุ่ที่ประเทศะระย้าป่ะย่าถ้ไม่หมู่เมีโอ้ยเอินคนมาสร้างยั่งมาว้าเฮนะอเจ้า่ะบ่ซีอะ่ะออ้ยอย่าด้วบอกเ,เอาของอมกอน,นกเออบอกแล้วโอ้ยบ่ได้จัดแจงอยูบย่บ่ได้ใจสิคาดอยู่โรงพยาบาลบ่แม่นอย่างฮยัง <c oughs> เออ,เ,อ,อ,เ,อ,อ,เ,อ,อเดินไปเดินมาหน่อยเดียวกันเงือแตกแล้วหนังหนัง่งท้องทับกันอย่อะ น้าเอ้ยให้ให้เดคูให้เดนคนอยู่ไกลอ่ะเออนี่สบายใจแล้วอยากจะบ้านโตหายก็งัาไมาหมู่ยังอันต้องจะไปเสียอะไรเเจ้าคือบอกมาไปจ้างวิญญาณหาบัว